สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร การงานอาจจะเกิดปัญหาหรืออุปสรรคสร้างความเครียดความวิตกกังวล หรือมีเรื่องกวนใจให้เราต้องแก้ไข เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ขอให้มีสติ ประคับประคองอารมณ์ความรู้สึกของเราให้ดีค่ะ เพราะถึงแม้จะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่ถ้าเรามีสติ เราจะสามารถรับมือกับมันได้ ให้ค่อยๆจัดการปัญหาไปทีละเรื่อง อย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งหมดกำลังใจ แล้วในที่สุดเราก็จะสามารถผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินก็คือ มีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากภาระตรงจุดนี้ไปได้ การเงินที่เคยมีอุปสรรคติดขัดไม่ราบรื่น มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ รู้สึกผ่อนคลายขึ้น ส่วนใครที่ก่อนหน้านี้ สถานะทางการเงินค่อนข้างจะย่ำแย่ ก็ขอให้อดทนนะคะ ดวงชะตาเริ่มดีขึ้นแล้ว ช่วงนี้ก็ขอให้ประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนนะคะ เพราะในที่สุดแล้วคุณจะอยู่เหนือปัญหา สามารถจัดการเรื่องของการเงินได้ มีชีวิตที่ดีขึ้น สร้างเนื้อสร้างตัวได้ ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินอีกต่อไปค่ะ ความรักสำหรับคนโสด แม้ว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เจอใคร แต่คุณรออีกไม่นานค่ะ เดี๋ยวจะได้เจอคู่ของคุณแน่นอน ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ถ้ามีปัญหากัน สาเหตุหลักๆ ก็มักจะเป็นในเรื่องของความไม่ยอมกันซะมากกว่าค่ะ ความยึดเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่มีใครยอมใคร แนะนำนะคะ ให้พยายามปรับเปลี่ยนความคิด และอย่ามุ่งเอาชนะกันฝ่ายเดียวค่ะ บางเรื่องก็ต้องยอมให้กันบ้าง เพราะถ้ายังไม่ยอมปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือความคิด อาจจะสร้างเป็นปัญหาลุกลามใหญ่โตขึ้นมาได้นะคะ ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ก็จะสั่นคลอนได้ค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังเรื่องของอาการปวดหลังปวดไหล่ หรือแม้กระทั่งปวดขาปวดเข่าได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของการยกของหนัก หรือเวลาเราไปออกกำลังกาย ก็อย่าหักโหมจนเกินไป เพราะมันอาจจะส่งผลเสียกับสุขภาพได้นะคะ เรื่องโชคลาภอาจจะยังไม่มีเท่าไหร่นักนะคะ อาจจะต้องรอไปอีกสักพักหนึ่ง หรือถ้าจะมีโชคจริงๆ ก็อาจจะเป็นโชคที่มาจากการเดินทาง ลองเล่นเลขตั๋ว หรือเลขยานพาหนะดูนะคะ